สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะสำหรับในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ นับตั้งแต่วันที่ 16ถึง 31 ธันวาคม ปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุม หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 ธันวาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคม โดยประมาณนะคะ เอาล่ะค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมทั้งหลายคะ ในที่สุดแล้วเนาะพวกเราก็ได้พาชีวิตเดินทางจนมาถึง 15 วันสุดท้ายของปี 2567 นี้แล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับชีวิตของคุณในช่วงกว่า 350 วันที่ผ่านมา ก็ต้องยอมรับนะคะว่าชะตาชีวิตของชาวกุมในปีนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คุณเป็นลัคนาราศีที่ค่อนข้างจะหนักเหนื่อยนะคะ จะมีความทุกข์ใจคิดมากคิดเยอะกว่าผู้คนราศีอื่นๆ เนื่องจากคุณนั้นมีดาวเสาร์กุมลัคนาเกิด และดาวเสาร์นั้นยังเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเดิมด้วย และสำหรับดาวเสาร์เนาะเมื่อโคจรทับลัคนาในทางโหราศาสตร์นะคะ ก็จะหมายถึงการที่เจ้าชะตาจะตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้า จะขาดที่พึ่งทางใจ รู้สึกโดดเดี่ยว และชีวิตก็จะต้องผ่านความขมความเครียดมากกว่าคนอื่นนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อเราได้ก้าวข้ามผ่านทั้งหมดมาได้จนถึงวันนี้ นั่นก็แปลว่าชาวกุมนะคะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง และก็เก่งมากๆแล้วค่ะสุดท้ายเนาะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ จะดีหรือร้ายอย่างไร พวกเราทั้งหลายต่างก็จะต้องดำเนินชีวิตกันต่อไปอยู่ดี เอาละค่ะ ชาวกุมคะสำหรับโชคชะตาของคุณนะคะ ในช่วง 15 วันที่เหลือของปีนี้ ก็นับว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะมีโชคหลายชั้นเข้ามานะคะและแม่หมอต้องบอกก่อนเนาะว่าถ้าหากเราตัดดาวเสาร์ออกไปในการพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมไปจนถึงกลางเดือนมกราคมนั้น จะเป็นจังหวะเวลาที่โชคลาภทางการเงินของชาวกุมนะคะ จะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก เพราะตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมค่ะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ซึ่งเป็นเรือนของดาวคู่มิตรใหญ่ และก็ยังเป็นตำแหน่งแห่งลาภผลนะคะ เป็นตำแหน่งลาภะที่หมายถึงโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ได้มาโดยง่าย เมื่อดาวอาทิตย์นะคะ ได้ย้ายเข้ามาให้แสงในบ้านของดาวคู่มิตร ก็ย่อมจะผลักดันนะคะ ทำให้ดาวพฤหัสบดีเดิมจะทำงานได้ดีมากขึ้น จึงถือว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์ คุณจะมีความสุข จะมีความสมหวัง เกี่ยวกับบ้าน รถ ที่ดิน หรือว่าจะมีความเจริญรุ่งเรืองบางอย่างเกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณนะคะเอาล่ะ บางคนคุณจะได้เดินทางกลับบ้านในช่วงปีใหม่ และบรรยากาศภายในบ้านเรือนของคุณ จะเต็มไปด้วยความคึกคักสนุกสนาน บางท่านนั้นก็มีเกณฑ์จะได้ลาภผลจากความรักความเสน่หา จะได้เงินทองของฝากของมีค่าจากแฟนนะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะให้ความเมตตาช่วยเหลือคุณก็ได้ ส่วนดาวพุธนะคะ ที่โคจรเดินหน้าได้ในตำแหน่งการงาน ก็ย่อมจะส่งผลดีกับท่านที่ต้องใช้ทักษะในเรื่องของการพูดการเจรจานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนายหน้า ประชาสัมพันธ์ เป็นนักเขียน เป็นนักทำคอนเทนต์ หรือแม้กระทั่งคนที่ทำมาค้าขายถือว่าดาวพุธนะคะ ก็จะช่วยหนุนให้ดวงการงาน ดวงการค้าของคุณ จะมีความเจริญก้าวหน้า จะมีลาภมีผลที่ดี อย่างไรก็ตามค่ะชาวกุมสำหรับจุดที่จะเสียหายสำหรับคุณในช่วงนี้ ก็จะเป็นดาวศุกร์นะคะ ที่จะโคจรเป็นวินาศโยกหลังดาวพระราหู ก็แปลว่าเจ้าชะตานะคะ ก็จะมีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันและแม่หมอก็มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผู้คนทั้งหลายก็จะต้องจับจ่ายใช้สอยด้วยเงินทองที่มากกว่าปกตินะคะ ดวงการงานก็เอาละค่ะชาวกุมปรากฏว่าในช่วงนี้นะคะ ดาวอังคารซึ่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน จะยังโคจรอ่อนกำลังอยู่ในตำแหน่งอริค่ะ คือถ้าจะให้แม่หมอพยากรณ์แบบกลางๆนะคะก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนาะคุณจะมีความรู้สึกขี้เกียจจะไม่อยากทำงาน หรือเป็นไปได้ว่าการทำงานของคุณในช่วงนี้ มันจะล่าช้าจะอืดอาดกว่าที่คาดหวัง บางคนบางท่านก็จะทำงานตามอารมณ์นะคะ วันไหนขยันมันก็โอเคค่ะ แต่ถ้าวันไหนคุณขี้เกียจก็เหมือนเผาเวลาให้หมดไป แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ดังนั้นก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าภาพรวมการงานของคุณในช่วงนี้ ก็อาจจะไม่ได้มีผลสำเร็จที่เด่นชัดมากนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ ในตำแหน่งการงานของชาวกุมนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีดาวพุธนะคะ โคจรสถิตอยู่ ซึ่งดาวพุธนั้นก็จะเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้น ดังนั้นใครที่อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงาน ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะในการที่คุณจะปรับแต่งรีซูเม่แล้วก็ยื่นข้อเสนอไปยังบริษัทต่างๆนะคะหรือใครเนาะที่อยากจะทดลองเปลี่ยนอาชีพ อยากจะลองหาอาชีพเสริม ช่วงนี้นะคะ ก็เหมาะกับการที่คุณจะได้วางแผนศึกษาหาความรู้สะสมไปก่อนนะคะ และก็พอเข้าสู่ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ เมื่อดาวพุธย้ายไปเป็นลาภะก็ย่อมจะหนุนนำให้ชาวกุมจะมีข่าวดีมีโอกาสดีๆทยอยเข้ามา ส่วนคนที่ค้าขายคนทำธุรกิจ เอาล่ะช่วงนี้จะมีศัตรูมีคู่แข่งขันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ยังไงตัวของเรานะคะ ก็จะต้องรักษาคุณภาพและมาตรฐานของตัวเองให้ดี รักษาฐานลูกค้าเก่าให้ได้ และก็อย่าได้ไปอยู่ในสงครามนะคะ แข่งกันตัดราคากับคนอื่น เพราะว่าในระยะยาวนั้นมันจะทำให้ทุนของเราจมลงได้นะคะ ดวงการเงิน แม่หมอก็จะต้องขอแสดงความยินดีกับชาวกุมล่วงหน้าก่อนเลยค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ อย่างที่แม่หมอบอกว่าคุณนั้นจะมีโชคหลายชั้นเข้ามา จะเป็นจังหวะที่คุณจะมีวาสนาทางการเงินที่โดดเด่นกว่าใคร เนื่องจากดาวการเงินของคุณนั้นกำลังจะได้แรงหนุนจากดาวคู่มิตรใหญ่คือดาวอาทิตย์ ส่งผลให้นะคะในช่วงนี้ชาวกุมนั้นจะมีเงินมีโชคเข้าหาอยู่ไม่ขาดยิ่งคนที่มีศีลธรรมนะคะ คนที่หมั่นทำบุญนะคะ สร้างกุศลมาโดยตลอด ต้องบอกเลยนะคะ ว่าการเงินของคุณจะโดดเด่นดวงดีกว่าใคร หลายคนนะคะ ก็จะมีลาภผลจากความรักความเสน่หา ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตา ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ให้เงินให้ทุนกับคุณก็ได้บางครั้งบางทีนะคะ ชาวกุมโชคลาภของคุณจะมาจากคนรักนะคะ จะมาจากการลงทุน หรือว่าจะมีโชคแบบฟลุกๆเข้ามาก็ได้ จึงนับว่าในเรื่องของเงินทองสภาพคล่องจะยังดูดีมากเป็นพิเศษ แต่ก็ต้องยอมรับเช่นกันค่ะว่าฝั่งเงินขาเข้าจะมีมากนะคะ ชาวกุมแต่ขณะเดียวกันเนาะฝั่งเงินขาออกของคุณก็จะมีอยู่ไม่น้อย เนื่องจากดาวศุกร์เนาะก็จะโคจรเป็นวินาศทำให้ตัวของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายเงินทองนะคะ เพื่อเติมความสุขให้กับชีวิต อาจจะได้ไปซื้อของที่อยากได้มานาน อาจจะหมดเงินหมดทองไปกับเทศกาลการกินเลี้ยงสังสรรค์ หรือบางท่านนะคะ ก็จะให้เงินคุณพ่อคุณแม่เป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้นะคะ ดวงความรัก ดาวอาทิตย์ค่ะ ดาวคู่ครองของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ก็ได้ย้ายเข้ามาโยกหลังนะคะ อยู่ในตำแหน่งลาภะถ้าหากเราพิจารณาจากดาวอาทิตย์เพียงดวงเดียวนะคะ ก็คงจะต้องทายในด้านดีไว้ก่อนนะคะสำหรับคนที่ยังโสดนะคะ ก็ถือว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีผู้คนเข้ามาถูกใจคุณได้ง่ายนะคะ และมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกันไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่บ้านนะคะ เป็นไปได้ว่าพี่น้องเครือญาติอาจจะแนะนำมาให้ได้รู้จักกันนะคะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ถือว่าคุณจะมีเซอร์ไพรส์จะได้รับของขวัญของฝากในช่วงปีใหม่ หรืออาจจะได้เดินทางท่องเที่ยว จะได้ไปสังสรรค์ด้วยกัน อะไรแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้ค่ะชาวกุมถึงแม้ว่าดาวคู่ครองของคุณจะอยู่ในตำแหน่งที่ดี เพียงแต่ดาวศุกร์นั้นจะโคจรตกตำแหน่งวินาศ ยังไงตรงนี้ก็อาจจะต้องระวังเผื่อเอาไว้สักนิดนึงนะคะใครที่กำลังคบกำลังคุยนะคะ เช็คประวัติให้ดี เพราะคุณจะกลายเป็นรักซ้อน จะกลายเป็นคนที่มาทีหลังได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ถ้าช่วงนี้แฟนของคุณดูเอาใจใส่นะคะ ดูเปนะคะ ดูมันผิดปกติจากที่เคยเป็นนะคะ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ที่เขาอาจจะซ่อนใครไว้อีกคน จนเกิดประเด็นของมือที่3ได้ในอนาคตนะคะ ดวงสุขภาพ ช่วงนี้เนาะชาวกุมคะคุณจะต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับการที่เราจะคิดมากคิดเยอะกันให้ดี และดาวเสาร์ที่ทับลัคนาเกิดก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้คุณจะแพนิคนะคะ จะมีความเครียดอยู่ตลอดเวลา ส่วนดาวอังคารนะคะ ที่อยู่ในราศีกรกฎก็จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสจะไปทะเลาะกับเพื่อนกับคนใกล้ตัว บางทีจะเกิดการผิดใจกับคนที่ทำงานด้วยกันค่ะและในท่านใดนะคะ ที่จะต้องเดินทางใช้รถใช้ถนนในช่วงปีใหม่ในช่วงเทศกาลแม่หมอขอให้คุณเดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ มีสติอย่าประมาท เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel พี่คิม 563 ด้วยนะคะ ยังไงเนาะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้กับทีมงานในการที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะ และก็ในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายของปี 2567 แล้วนะคะดังนั้นแม่หมอก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ Happy New Year นะคะ แล้วก็ขอให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ จงมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ขอให้มีความสุขความสมหวังได้รับในสิ่งที่ปรารถนา อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้เป็นคนที่มีน้อยกว่าใคร ขอให้โชคลาภเงินทองหลั่งไหล ร่ำรวยกันทุกๆคนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ